เอบิสึซามะ เทพเจ้าแห่งความเจริญรุ่งเรือง ไปขอพรด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องยูพะมิวเนาะซัมโปมิจิ Channel เดซึเดินเล่นไปกับยูพะมิวค่ะ
ค่ะ มาถึง Ep สอง แล้วนะคะ ที่พ่อมิวได้หยุดไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กำลังจะเดินเข้าไปสักการะพระพุทธรูปที่อยู่ด้านในนะคะ พระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ด้านในนี้นะคะ ตอนนี้พ่อมิวล้วงเหรียญมาแล้วค่ะ กำลังจะโยนเหรียญนะคะ โยนเหรียญไปก่อนนะคะ แล้วก็ปรบมือสองครั้งนะคะ แล้วก็พนมมือขอพรนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ มีความสุขสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยนะคะ สมหวังในทุกสิ่งนะคะ แล้วก็ขอเผื่อเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆสมหวังในทุกสิ่งเช่นกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ เจริญรุ่งเรืองเช่นกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็คำนับหนึ่งทีแล้วเราก็จะเดินไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ จนไปถึงฝั่งขวามือที่พ่อมิวบอกว่า งานเขามีสองด้านนะคะ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะขายเป็นเครื่องรางนะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโอมาโมรีนะคะ ก็จะมีหลายแบบเลยนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในการค้าขายเจริญรุ่งเรือง ในอาชีพการงาน หรือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องเรียนนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นโอมาโมรีไว้ป้องกันภูตผีปีศาจ หรือว่าโอมาโมรีที่ว่าพกเอาไว้ในกระเป๋าแล้ว เอ่อจะทำให้รู้สึกว่าเอ่อหายเจ็บหายไข้ป้องกันภัยอะไรต่างๆนานาให้กับเรานะคะ ก็มีหลายอย่างให้เราได้เลือกนะคะ แล้วก็จะมีการเอ่อเสี่ยงเซียมซี ซื้อกระดาษเสี่ยงเซียมซีนะคะ เมื่อจับได้เบอร์ที่ต้องการแล้ว แล้วเขาก็จะเอามาอ่านนะคะ อ่านแล้วก็เอ่อดูว่าอันไหนดีหรือไม่ดีนะคะ เอ่อถ้าไม่ดีเขาก็จะเอามาผูกเอาไว้อย่างนี้นะคะ จะมาผูกเอาไว้ตามราวอย่างนี้นะคะ ส่วนของยูพะมิวจะดีหรือไม่ดีนะคะ ยูพะมิวก็จะมาพับๆแล้วก็มาผูกไว้เช่นกันนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้น เอ่อ กระดาษใบนั้นออกมาผลจะเป็นยังไงนะคะ จะดีหรือไม่ดี ยูพะมิวก็พับเอามาผูกไว้ตรงนี้นะคะ มาผูกไว้กับที่คนอื่นเขาทำทำกัน เราเห็นคนอื่นทำอะไรเราก็ทำตามเขาอะค่ะ นะคะ ก็เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ไปพร้อมๆกันนะคะ ในช่วงค่ำคืนนะคะ บรรยากาศก็อาจจะ เอ่อ อึมครึมนิดนึง มืดนิดนึง ไม่ค่อยสว่าง แล้วก็ปีนี้ก็เงียบเหงา ไม่มีรายการทีวีมาจัดรายการนะคะ ก็เลยทำให้บรรยากาศเงียบเหงามากๆนะคะ ไม่มีเสียงดนตรี ไม่มีเสียงการระบำ เอ่อ การละเล่นอะไรกัน แล้วก็ไม่มีร้านค้าที่จะมาขายของอย่างอื่นเลย นอกจากร้านค้าจากทางวัดที่ขายโอมาโมรีนะคะ บรรยากาศจะเงียบเหงามากๆเลยนะคะ แต่ก็ยังมีคนมาสักการะบูชา เอ่อ ขอพรเป็นอยู่เนืองๆนะคะ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ตามที่เห็นในภาพเลยนะคะ ตรงนี้คราวที่แล้วยูพะมิวก็เข้ามาขอพรนะคะ ตอนนี้ก็เดินเข้ามาเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า แล้วก็เอ่อค่อย
หนูขอพรให้หนู
เดินออกไป พาเพื่อนๆเดินเลาะๆไปเรื่อยๆนะคะ
ความสุข สุขภาพแข็งแรง
เดินมาเก็บภาพตรงนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่ยูพะมิวได้ขอพรไว้จาก เอ่อ อี พี หนึ่งนะคะ อี พี ที่แล้วนะคะ ก่อนจะออกไปนะคะ ขอมาเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็มาแบบสภาพมึนๆหัวนิดหน่อยนะคะ หน้าเนอก็ไม่ได้แต่งมานะคะ มาแบบ คุณแบบ <laughs> ไม่อยากโชว์หน้าตัวเองเลยนะคะ มาแบบสภาพแบบมายังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ใส่แค่เสื้อคลุมมานะคะ นี่ก็เป็นโทรินะคะ แล้วก็มีคนเดินเข้ามาขอพรเป็นระยะๆนะคะ ยูพะมิวก็เก็บภาพนี้ให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเดินเลาะๆออกไปกันด้านนอกกันเนาะ จริงๆแล้วอยู่ญี่ปุ่นนะคะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ ก็ถือว่าให้เกียรติกับคนญี่ปุ่นด้วยกันควรจะแต่งหน้าแต่งตาให้มันดูดีนะคะ ยูพะมิวก็มาแบบบ้านๆเลยนะคะ เสื้อคลุมนะคะ มา มาแบบธรรมดานะคะ คือสไตล์ฮอร์โมนของพะมิวอะค่ะ น่าจะเป็นฮอร์โมนเพศชายสูงกว่าฮอร์โมนเพศหญิงมั้งคะ เลยไม่ค่อยรักสวยรักงามสักเท่าไหร่นะคะ นี่เป็นโทรินะคะ เอ่อ ซึ่งจะต้องมีทุก เอ่อ ประจำทุกวัดนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะของชาวญี่ปุ่นนะคะ จะไปวัดไหนจะต้องเห็นโทริสีแดงนี้นะคะ ตั้งตระหง่านอยู่ไว้ทุกวัดเลยนะคะ ก็ทุกคนก็จะให้ความเคารพแล้วก็ เอ่อ นับถือว่า เอ่อ ทุกอย่างจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอ่อ คุ้มครองอยู่ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่นะคะ ตอนนี้พ่อมิวก็พาเพื่อนๆเดินมาถึงฝั่งซ้ายมือแล้วนะคะ เริ่มเข้ามาในงานฝั่งซ้ายมือแล้วก็จะมีโคมไฟสีคนละอย่างกับฝั่งขวามือนะคะ สีสันก็จะสดใสกว่านะคะ แล้วตรงจุดนี้นี่เองนะคะ ที่ปกติแล้วจะมีรายการทีวีมาทำทีวี แล้วก็จะมีการร้องรำละเล่นเต้นระบำกันนะคะ ปีนี้เงียบเหงาไม่มีนะคะ อ่า ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่ก็คือเทพเจ้านะคะ แห่งความเจริญรุ่งเรืองนะคะ หรือว่าเอบิสุซังมะ เอ่อ จะเรียกว่าเอบิสุซามะนะคะ เอบิสุซามะนะคะ ก็คือเทพเจ้าองค์หนึ่งนะคะ ที่ให้ความเจริญรุ่งเรืองแก่ เอ่อ ประชาชนนะคะ ให้ความนับถือมากๆเลยนะคะ เอ่อ เป็นสัญลักษณ์ของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีอะคะ สัญลักษณ์ของ เอ่อ ความเป็นอยู่อะค่ะ ให้รู้ว่านี่คือปลาจริงๆนะคะ เป็นปลาจริงๆนะคะ เป็นปลา ปลาจริงๆเลย เป็นปลามาคุโระนะคะ แล้วก็ เอ่อ คนเขาก็จะมาขอพร ก็จะโยนเหรียญเข้าไปนะคะ ขอพรให้ทุกคน เอ่อ มีการค้าเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอให้ในนามีข้าว ในน้ำมีนะ เอ่อ ในน้ำมีนา ในนามีข้าว ในน้ำมีปลา เอ้ย พ่อมิวพูดผิดแล้วนะคะ <chuckles> ไปมั่วไปหมดแล้วนะคะ ลิ้นพันกันนะคะ มีข้าว มีข้าว มีปลานะคะ ก็คือในน้ำมีปลา ในนามีข้าวนะคะ ต้องพูดอย่างนี้ถึงจะถูกนะคะ ลิ้นพันกันนะคะ ไม่ได้ตัดนะคะ เอ่อ จัดยาวเลยนะคะ พูดผิดก็ผิดไปเนาะ ให้อภัยพระมิวนะคะ <chuckles> พระมิวก็ตื่นเต้นเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีปลามากมายนะคะ ให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองนะคะ พอดี เอ่อ ประเทศญี่ปุ่นเป็นพื้นที่ที่ติดทะเลนะคะ เป็นพื้นที่ที่ติดทะเลชายฝั่งนะคะ เอ่อ ก็โดยรอบของพื้นที่ชายฝั่งของประเทศญี่ปุ่นก็จะเป็น เอ่อ ทะเล ฉะนั้นอาชีพหลักของชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาชีพประมงนะคะ ก็จะหาปลามา แล้วปลาตัวหนึ่งเนี่ยนะคะ ปลามาคุโระเนี่ยไม่ถูกๆนะคะคุณขา สามารถซื้อบ้านได้หลังหนึ่งเลยนะคะ บางทีเขาจับมานะคะ ตัวหนึ่ง โอ้โฮ ราคาแพงมาก เกิดมาไม่เคยเห็นเลยนะคะ ซื้อปลามาคุโระตัวหนึ่งนี่ซื้อบ้านได้หลังหนึ่งเลยนะคะ อันนี้พ่อมิวก็ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศจริงๆนะคะ เรียวๆนะคะ ก็เลยจะไม่ใส่เสียงเพลงนะคะ ก็จะพูดพูดไปแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศจริงๆไปเนาะ ยูพะมิวชอบโคมไฟมากๆเลยค่ะ ชอบมากๆเลยนะคะ เห็นโคมไฟญี่ปุ่นทีไรนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงกลองของญี่ปุ่นน่ะ มันทำให้รู้สึกว่า มันรู้สึกดีอะค่ะ ตรงจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ขายมาโอมาโมรีนะคะ ก็คือเครื่องรางนะคะ บางท่านก็ซื้อกลับไปบูชาที่บ้านนะคะ แล้วก็หนึ่งปีก็จะนำมาเปลี่ยนทีหนึ่งนะคะ ก็เอ่อโอมาโมรีนะคะ ก็จะอยู่ได้หนึ่งปีนะคะ แล้วก็จะนำมาเปลี่ยนนะคะ สาวๆก็คุยกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็เอ่อที่ได้ที่ได้จับมานะคะว่าเสี่ยงเซียมซีได้ใบไหนมานะคะ ก็นำมาผูกไว้ตรงด้านนี้ได้เช่นกันนะคะ ตรงนี้ก็จะถึงทางออกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ยูพะมิวก็เดินพามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะถึงทางออกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะได้เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ อุ๊ย หยุดถ่ายแป๊บหนึ่งนะคะ เอบิสึนะคะ คันจิอ่านไม่ออก <laughs> อยู่มานานแล้วนะคะ อันนี้บรรยากาศด้านนอกนะคะ คือเดินออกมาแล้ว แล้วก็มาถ่ายโทริให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ว่าทางเข้าวัดจริงๆต้องเข้าทางนี้นะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยเป็นงานวัดนะคะ เขาก็เลยให้ให้ไปเข้าด้านข้างนะคะ ให้เลือกเอาว่าจะเดินเข้าด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะ ยูพะมิวเมื่อวานนี้ก็เป็น อี พี หนึ่ง เนาะ ก็พาเข้าไปด้านซ้ายก่อน แล้วก็เดินล้อมาจนด้านขวามือ แล้วก็ออกมาจากประตูด้านนี้นะคะ แล้วก็มาถ่ายเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนกลับบ้านนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่รับชมนะคะ คลิปนี้ก็ทำแบบไม่ได้ตัดต่อนะคะ แล้วก็พูดยาวเทคเดียวจบเลยไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะคะ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ด้วยความตื่นเต้นไม่ได้พูดนานแล้ว ไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ご覧いただきありがとうございました。またよろしくお願いします。ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ。